ค่ะทุกท่านวันนี้นะคะตุ๊กจะพาเยี่ยมชมที่ดินแนวสวนเกษตรนะคะวันนี้พามาชมสวนของคุณลูกค้านะคะ เนี่ยค่ะ เราพามาชมตัวอย่างการทำเกษตรของคุณลูกค้านะคะใช้ชีวิตหลังเกษียณนะคะโอ้โหดูสวนนี้นะคะ โห พืชพันธุ์ นี้ได้ผลผลิตแล้วนะคะสวยงามมาก วันนี้ก็เลยพาชม ในแปลงนี้นะคะคุณลูกค้าก็ เนี่ยค่ะ นี่ ได้ค่ะขอบคุณค่ะ นี่เดี๋ยวตุ๊กพาชมนะคะ ได้เข้ามาชมพื้นที่นะคะตอนนี้ลูกค้าก็กำลังรดน้ำต้นไม้อยู่ อ่ะอันนี้ตัวอย่างบ้านนะคะบ้านพัก บรรยากาศดีมากเลยค่ะด้านหลังก็เลี้ยงปลานะคะโอ้โห ลมพัดเย็นสบายมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ โอ้บัวสวยมาก นี่เป็นบรรยากาศด้านหลังนะคะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ มีเลี้ยงไก่ด้วย แล้วก็ เก็บไข่ขาย เดี๋ยวพาไปดูตัวอย่างของการใช้
40,000น่ะห้องนั่นน่ะทำไว้อ่ะ
โอ้สวยค่ะ
อยู่ในน้ำเลยอ่ะ
นี่นะคะเรา พามา
นี่ปลูกถั่ว
รู้จักกับเจ้าของสวนกันหน่อย โอ
ปลูกถั่วปลูกมะระปลูกแฟงนี่ถั่วให้มันเลื้อยขึ้นเนี่ยนี่มะระ
้ สดชื่นมากเลยค่ะนี่
นี่ถั่วให้ขึ้นเลื้อย
โอ้ปีหนึ่งแล้วค่ะเนี่ย
ปีหนึ่งปีกับอีก2-3 เดือน
นี่ชิลมากเลย
แต่ก็ทดลองมาเยอะทดลองนู่นทดลองนี่โอ้โหกว่าจะได้ขนาดนี้ก็ต้องทดลองอ่ะ
โอ
ทดลองป้ลูกนู่นปลูกนี่
ยปลูก สวยมากเลยค่ะอากาศดีค่ะ
แล้วไก่ของไข่ไก่32 ตัว
ได้เดี๋ยวตุ๊กเดินไปชมค่ะ
เอาขี้ไก่มาใส่เนี่ย
โอ้ปุ๋ยธรรมชาติ <laughs>
แล้วก็ฉีดยาก็ไม่ได้ใช้ฉีดใช้ดมใช้อะไรพวกนี้
นี่ อันนี้พริกนะคะ มะนาว มะม่วง เนี่ยค่ะเล้าไก่ อากาศดีค่ะ เราพามายามเย็นนะคะพามาเยี่ยมคุณลูกค้านะคะ นี่ เห็นไก่ไหมคะ
ไก่มันนึกว่าเรามาหา
<laughs> เดินชมสวนเกษตรชิลๆนะคะ เนี่ยค่ะ ลูกค้าเดินวนรอบเลยนะคะ โอ้นี่เป็นตัวอย่างของการ ใช้ชีวิตจริงนะคะ ของที่ดินแนวสวนเกษตรของคุณลูกค้านะคะ ถ้าคุณลูกค้าซื้อที่ดินแนวสวนเกษตรก็จะได้ใช้ชีวิตแบบนี้ได้เลย นี่เจ้าของสวนของเรามีความสุขมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ โอ้ผลผลิตของลูกค้านะคะ <laughs> โน่นยืนรดน้ำต้นไม้อยู่ตรงโน้น บัวหลังบ้านนะคะ เห็นแนวเขตไหมคะเนี่ยค่ะ มีเรือถีบด้วย สวยงามนะคะ <laughs> นี่แล้วไก่นะคะ
สวยไหม ฝั่งนู้นนี่สวยชอบบรรยากาศตรงฝั่งนู้นน่ะนั่งมองปลา ความสุขมากเลย
โอ้สวย
ฝั่งนู้นแบบของอาหารสัตว์ได้เลยอ่ะ
โนโนโน นะคะเจ้าของสวนเขานะคะ มะม่วงก็กำลังออกช่อนะคะ ติดลูกแล้วนะคะ โหน้ำใสนะคะ บรรยากาศท้ายแปลงซึ่งมีลำรางท้ายแปลงนะคะ น้ำนี้ก็ อุดมสมบูรณ์นะคะ มีน้ำตลอดทั้งปีนะคะ เพราะว่าอยู่ใกล้ลำรางด้วย ตอนนี้กำลังดูดน้ำ เราพา <laughs> วนรอบสวนลูกค้านะคะ ดอกไม้สวยๆ นี่เรือถีบ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อันนี้ที่นั่งพักผ่อนของคุณลูกค้านะคะ นี่ <laughs> พาชมสวนนะคะ
นี่ถั่ว
กล้วยเนี่ย สวยงามมากค่ะ ถ้าใครสนใจอยากได้ที่ดินแนวสวนเกษตรก็ติดต่อคุณตุ๊กได้ที่เบอร์ 0992216289 ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตนะคะ วันนี้ตุ๊กก็ พามาแวะชมสวนของคุณลูกค้าค่ะ นี่ ไม่มีการฉีดยาด้วย
ไม่ได้ใช้สารเคมี
นี่ค่ะ กำลังยืนรดน้ำต้นไม้อย่างมีความสุขค่ะ นี่คือชีวิต slow life นะคะ ของที่ดินแนวสวนเกษตรของเรานะคะ ซึ่งที่ดินแนวนี้ของเรามีหลายโครงการมากๆเลยค่ะ ท่านใดอยากได้ก็ติดต่อคุณตุ๊กนะคะ เรามีที่ดินเยอะเลยนะคะ หลากหลายทำเลนะคะ ท่านก็สามารถที่จะออกแบบ ที่ดินออกแบบบ้านแนวสวนเกษตรได้แบบนี้เลยนะคะ นี่ ถ้าผลผลิต ให้ผลผลิตแล้วเราก็สามารถที่จะเอาไว้กินเองหรือนำไปขายได้นะคะ สร้างรายได้ให้เราได้อีกทางหนึ่งนะคะ วันนี้ก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะสำหรับการรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ